กระหึ่มโซเชียล ภาพนี้กระแตอาร์สยาม ชุดวาบหวิวจนจุกโผล่เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ กระแต นิภาพร หรือที่เรารู้จักกันในนามกระแตอาร์สยาม นอกจากเธอจะมีความสามารถในด้านการร้องเพลงและการเต้นแล้ว เธอยังมีหุ่นรูปร่างที่เพอร์เฟกต์เป็นหุ่นที่สาวๆหลายคนอิจฉา ซึ่งเป็นผลลัพธ์มาจากการที่เธอนั้นหมั่นออกกำลังกาย ดูแลตัวเองอย่างดีมาโดยตลอดซึ่งตอนนี้เธอก็เจอดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างจัง ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพโปรโมทเพลง อวดก้นงอนเด้ง ที่หลายคนคงได้เห็นกันอยู่แล้วผ่านอินสตาแกรมของเธอ แต่ชาวเน็ตบางรายดันบอกว่าเธอไปฉีดก้น เสริมก้น และฉีดปาก จนกระทั่งเธอต้องออกมาตอบโต้ บอกให้ไปหาหลักฐานมา และล่าสุดเธอก็เจอดราม่าอีกครั้ง เมื่อเธอโพสต์ภาพโปรโมทเพลง นั่งบนเก้าอี้สง่างามท่ามกลางเสียงชมจำนวนมาก ก็โดนจับผิดอีกครั้งกับเรื่องหน้าอกบางคอมเมนต์ก็ได้บอกว่าขอโทษนะคะ คืออีกข้างจุกหลุดหรือเปล่า เหมือนจะเห็นจุกโผล่ ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยค่ะ จริงค่ะ ถ้าไม่ใช่ ทำไมก่อนลงภาพไม่ดูให้ดีๆก่อน เหมือนจุกมาก เสื้อโป๊ไปหน่อย เหมือนเปิดจนเห็นเลยอ่ะ ขอโทษนะคะ ถ้าไม่ใช่ แต่มันเหมือนมากเลย จุกโผล่ปะคะ ลบไหมอ่ะ บางก็มองว่ามองแล้วเป็นเส้นผมนะครับ ลองซูมดูดีๆ ตรงผมที่มันลอนลงมา งานนี้เธอไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่อย่างใด ต้องรอติดตามความจริงแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ